สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันศุกร์ที่สามกุมภาพันธ์นะครับพบกันเหมือนเดิมเนาะสู้ต่อไป นะไม่ต้องไปกลัวมันครับ <laughs> มันมีทุกวัน เด่นนะครับช่วงนี้ระวังเบิ้ลเนาะเบิ้ลยังมาทุกวันอยู่นะครับเด่นนะครับสามแถวห้าเก้ามากับศูนย์ สอง เจ็ด สามอันนี้ปกติพิเศษศูนย์ เก้ามากับหนึ่ง สาม ห้า หกนะครับ วี ไอ พี สาม หนึ่งมากับสอง ศูนย์ สี่ หกดึงเด่นสามแถวแอดก็ไปที่แถวแรกนะครับ เด่นห้าเก้านะครับมากับ ศูนย์ครับ สาม หนึ่งนะครับ สอง ห้ามาห้าเก้าครับห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าสองครับ เก้ามาเก้าศูนย์ครับเก้าสามนะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เมื่อวานปกติออกอะไรเจ็ดห้าห้าป่ะ เบิ้ลมาเนาะ หลักร้อยนะครับหกครับ หกห้า เก้านะครับหกห้าศูนย์ หกห้าสาม หกห้าหนึ่ง หกห้าสอง หกเก้าศูนย์นะครับหกเก้าสาม หกเก้าหนึ่งนะครับ หกเก้าสอง เน้นนะครับ ห้าเก้านะห้าศูนย์ เก้าศูนย์ หกห้าเก้าครับหกห้าศูนย์แล้วก็หกเก้าศูนย์ สำหรับแนวทางนะครับหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันศุกร์ที่ สาม ก็ขอให้โชคดีครับขอให้สามตัวแตกนะวันนี้ สุดสัปดาห์